อยากให้แบบว่า หาตัวตนตัวเองให้เจอ รู้ตัวเองว่าเราชอบอะไร แล้วก็พยายามที่จะแบบว่าโฟกัสกับข้อดี แต่ในระหว่างทางเดียวกันก็แบบว่าพยายามลอง explore อื่นๆบ้าง พยายามแบบคิดนอกกรอบบ้าง อย่าจมอยู่กับสิ่งที่แบบว่าที่เราคิดไว้อย่างเดียว มันอาจจะไม่ใช่แบบทางนั้นจริงๆก็ได้ ก็สวัสดีค่ะ ชื่อพราว ณภัสพร ว่องปรีชาค่ะ สอบติด commde ก็คือ Communication Design ของจุฬาลงกรณ์ค่ะ ตอนแรกก็เรียนนิเทศศิลป์ค่ะ เรียนไปประมาณคอร์สหนึ่ง จากนั้นก็เรียนมาเรียน CommDe Creative ที่เป็นแบบติว port เฉพาะของ commde เลย ใช่ค่ะ มีประมาณ 2 อันนี้ คือส่วนตัวพาแบบว่าไปศึกษา หลักสูตรของคณะมาก็คิดว่าแบบว่าเขาสอนหลากหลายดี ทั้งบอกว่ามีเน้นเรื่องการ process การคิดการทำงาน แล้วก็ให้โอกาสเราแบบว่าลองผิดลองถูกเองประมาณนี้ก็คิดว่าน่าจะดีที่แบบให้เราได้แบบเรียนหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าส่วนตัวแบบชอบ graphic design แล้วก็งาน illust มาก ๆ เลย แล้วก็ได้มีโอกาสแบบว่าไปเดินดูงานของ commde ด้วยก็คืองาน commde Creative Walk อะค่ะ แล้วแบบเห็นงานรุ่นพี่แล้วแบบว่ามันหลากหลายมาก มีทั้งบอกว่าสอนทั้งแอนิเมชันมีสอน graphic design มีโปสเตอร์แบบหลายอย่างมาก แบบเลยรู้ไปแบบไปศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็รู้ว่าที่นี่เขาสอนแบบว่า หลายอย่างแล้วให้เราแบบลองด้วยตัวเอง แล้วก็เป็นแบบคณะอินเตอร์ด้วย ก็เลยแบบรู้สึกสนใจขึ้นมา แล้วก็ศึกษา ก็จะเป็นงานที่ชื่อว่า The Afterlife ค่ะ ก็จะแบบว่าไปอ่านเจอมาเป็นชีวประวัติของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าซาดาโกะค่ะ แบบว่าเธออยู่สมัยสงครามโลก แล้วก็แบบว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายของเธอให้รู้ว่าถึงแม้ตัวเธอจะตายไปแล้วอ่ะแต่เธอก็ยังสร้าง Impact ให้กับโลกนี้ แล้วก็เลยเริ่มขั้นตอนแบบว่าไปอ่านชีวประวัติของเธออีกที มีทั้งดูหนัง มีทั้งไปอ่านหนังสือด้วย แล้วก็รวบรวมข้อมูลของเธอมาจดใส่ sketchbook แล้วก็เอาร่าง storyboard คร่าวๆมาให้พี่ติวที่นี่ดู แล้วก็ปรึกษาพี่ติวกับว่าโทนสีที่ใช้เป็นยังไง grid ในการวางช่องการ์ตูนแบบเป็นยังไงบ้าง ก็พี่ที่ติวก็ช่วยแบบ process มาแนะนำมาจนเป็น final product ค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าอันนี้ละกันค่ะคือคิดว่าเป็นงานที่แบบว่าได้ทำแรก ๆ เลย ช่วงเริ่มทำ port ก็คือหนูได้แบบว่ามีโอกาสวาดภาพประกอบให้กับนิทานสำหรับเด็กช่วงโควิด อันนี้เป็นโครงการที่แบบว่าร่วมกับกรมอนามัยด้วย แล้วก็จะมีการแบบว่าคุยกับคน narrative คนเขียนเรื่องอะค่ะ การวาง storyboard เหมือนกัน การแบบว่าการจัดช่อง การใช้ text แล้วก็ไปดู process ในการปริ้นด้วยเหมือนกันว่ากระดาษใช้เป็นเท่าไหร่กี่แกรมอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นเหมือนงานจิตอาสาด้วยค่ะ ตอนแรกอะกลัวพี่ติวมากแบบว่าเป็นครั้งแรกที่แบบได้มาเรียนคอร์สติว port แบบนี้ก็เลยแบบกลัวๆหน่อยแต่พอมาเจอจริงๆอะพี่ที่นี่แบบ friendly มากแบบว่า แบบใจดีแล้วแบบช่วยจนแบบตัวหนูยังเกรงใจเลยอะแบบว่าอยู่ตั้งแต่ขั้นตอนแรกตั้งแต่วันแรกจนถึงแบบว่าวันสุดท้ายที่แบบยืนยันสิทธิ์เลยคือแบบว่าอยู่ทุกขั้นตอนจริงๆเลย ด้วยความที่แบบว่าหนูพยายามหาที่ติวค่ะที่แบบเดินทางง่ายก็เลยแบบเจอที่นี่เป็นที่แรกเลยเป็นแบบโรงเรียนติวกลางสยามก็เลยลองมาเรียนดูก็ดีชอบแล้วแบบได้มาเจอพี่ติวคือพี่ติวที่เนี่ยแบบน่ารักมากไม่ใช่แบบพี่ติวอย่างเดียวเป็นแบบรุ่นพี่ที่แบบว่าเราแบบเชื่อใจได้คุยได้คุยเล่นได้อะไรอย่างเงี้ย อยากให้แบบว่า หาตัวตนตัวเองให้เจอ แบบว่ารู้ตัวเองว่าเราชอบอะไรแล้วก็พยายามที่จะแบบว่าโฟกัสกับข้อดีแต่ในระหว่างทางเดียวกันก็บอกว่าพยายามลอง explore อื่นๆบ้างพยายามแบบคิดนอกกรอบบ้างอย่าจมอยู่กับสิ่งที่แบบว่า ที่เราคิดไว้อย่างเดียวมันอาจจะไม่ใช่แบบทางนั้นจริงๆก็ได้แต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีแบบหลายพันหลายล้านไอเดียกว่าที่แบบว่าเราจะแบบไปถึงจุดนั้นได้แล้วมันอาจจะดีกว่าที่เราเป็นอยู่
พี่มุกกับพี่ปาล์มใครใจดีกว่ากัน
<laughs> อันนี้ให้พี่เขาดูด้วยเหรอคะเออ เออ